แตงกวาของยายปานนะคะ ต้นใหญ่ต้นอวบมากเลยค่ะกำลังเจริญเติบโต หายรถได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะยายปังก็จะพาไปทำปุ๋ยสูตรง่ายๆของเราเลยนะคะ เราจะไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ปังก็จะพามาทำปุ๋ยกล้วยกับน้ำซาวข้าวนะคะทำง่ายๆค่ะ กล้วยของใครที่กินไม่ทันสุกงอม เปลือกเขาจะดำแล้วนะคะ เราอย่าเอาทิ้ง เอามาทำปุ๋ยกันได้เลยค่ะกล้วยนะคะมีประโยชน์มากมายเลย ตอนเล็กๆเราก็กินกล้วยกันนะคะ มีสารอาหารโปรตีนธาตุเหล็กฟอสฟอรัสโพแทสเซียม แคลเซียม วิตามินบีต่างๆ มากมายเลยค่ะ ส่วนน้ำซาวข้าวของเรานะคะ ก็มีวิตามินมากมายเช่นกันค่ะ น้ำซาวข้าวของเราก็หุงข้าวอยู่แล้วนะคะ อย่าทิ้งค่ะ เก็บเอาไว้เลยมีมากมีน้อยใช้ได้เลยนะคะ น้ำซาวข้าว วันนี้นะคะยายปังก็จะใช้กล้วยสุกประมาณสามลูกนะคะ เพราะว่ากล้วยของยายปันนะคะ ลูกใหญ่ ถ้าเกิดของใครลูกเล็กก็ใช้สี่ลูกห้าลูกก็ได้ค่ะ ส่วนน้ำซาวข้าวนะคะยายปังก็จะใช้ประมาณสองลิตร ยายปังก็จะมาปอกเปลือกกล้วยออกก่อน ส่วนเปลือกกล้วยนะคะ ก็ทำเป็นปุ๋ยได้เหมือนกันค่ะ เราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็เอาไปตากแดดให้แห้ง ถ้าเราจะทำปุ๋ยน้ำเปลือกกล้วยนะคะ เราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วเราก็เอาไปแช่น้ำไว้หนึ่งคืน แล้วก็เอามาใช้รดกับพืชผักของเราได้เหมือนกันค่ะ ยายปานก็ปอกประมาณสักสามลูกนะคะถ้าปอกแบบนี้แล้วนะคะ เราก็เอามาบดใส่น้ำซาวข้าวเลยค่ะ สูตรนี้เราไม่ต้องหมักนะคะ เราก็ ตั้งทิ้งไว้นะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงขึ้นไป ยายปังก็เตรียมน้ำไว้สิบลิตร เราก็ใช้น้ำปุ๋ยของเรานี่แหละค่ะ เทลงไปให้หมดเลย เราก็จะเอาไปรดกับพืชผักของเราได้ทุกชนิดเลยนะคะ สูตรนี้เราไม่ต้องหมักค่ะ ใช้ได้ทันทีเลย เดี๋ยวยายปังก็จะไปรดกับพืชผัก เลยนะคะ ทำให้พืชผักของเราเนี่ยค่ะ แข็งแรง นะคะ ใช้รดได้เลย เขียวงามมากค่ะ เจริญเติบโตเร็ว นะคะ แล้วก็ใช้รดแบบนี้เลย นี่จะเป็นถั่วพูนะคะ กำลังแตกเป็นพุ่มเลยนะคะ ถั่วพูกับฟักของยายปานเนี่ยค่ะ เราก็บำรุงใส่ปุ๋ยเอาไว้นะคะ ยายปานจะใช้รดอาทิตย์ละครั้งค่ะ ส่วนปุ๋ยนะคะยายปานก็ไม่ได้ใช้อย่างเดียวค่ะ เรามีพวกปุ๋ยหมักอย่างอื่น เราก็เอามาลด ได้เหมือนกันนะคะ สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะคะยายปานก็จะใช้รดทุกกระถางเลยค่ะ ทำให้พืชผักของเรานะคะ เขียวงามแตกยอดได้ดี ลำต้นแข็งแรงนะคะ ปลูกมะเขือใส่กระถางเอาไว้แบบนี้ใช้รดได้เลยค่ะยายปังก็จะเอามาใส่ในกระบอกที่ยายปันทำไว้นะคะ ที่ เนี่ยค่ะ แต่ปุ๋ยเขาก็เริ่มย่อยสลายแล้วที่ยายปันผักใส่ลงไปนะคะ ก็เปลือกผลไม้ ยายปังก็จะเอาน้ำนี้เราใส่ไปเลย ก็ใช้ฝาปิดไว้เหมือนเดิมนะคะ จะเร่งการติดดอกติดผลให้เราได้ดีเลยค่ะ แล้วก็ทำให้ ต้นมะเขือของเรานะคะ แข็งแรง บำรุงเอาไว้เลยค่ะ ดอกเขาจะไม่ร่วงด้วยนะคะ นี่นะคะ ใช้รดได้เลย ผักของเราจะได้ใบเขียว สวยนะคะ มาดูผักชีฝรั่งของยายปานนะคะ ที่ยายปานปลูกใส่กระถางเอาไว้นะคะ นี่นะคะ ที่เขามีดอกแบบนี้นะคะ ให้เด็ดออกเลยค่ะ ใบเขาจะได้ใหญ่ ใช้รดได้เลยนะคะ บำรุงให้ผักใบใหญ่ใบเขียวด้วยนะคะ มาดูพริกต้นนี้ของยายปานนะคะ เขียวงามมากจริงๆค่ะ ที่ยายปานปลูกใส่กระถางเอาไว้นะคะ บำรุงได้เลยค่ะ ใส่ รดได้เลย นะคะ เขาจะได้ติดดอกออกผลใบเขียวงามลำต้นแข็งแรง ยายปานก็จะมาอัปเดตผักชีที่ยายปานหว่านเอาไว้นะคะ ที่ยายปานทำคลิปไปก่อนหน้านั้น ที่ยายปานไม่ได้ใช้เมล็ดเขาบ่ม และก็ไม่ได้ใช้กระเทาะออกเป็นซีกนะคะ และไม่ได้แช่น้ำเอาไว้ค่ะ เขางอกขึ้นนะคะ เจริญเติบโตเร็วมาก เราปลูกแบบบ้านๆของเรานั่นแหละค่ะ กับพืชผักของเราที่เราปลูกเอาไว้เนี่ยค่ะ น้ำ ซาวข้าวกล้วยสุกงอม ที่เราจะทิ้งแล้วเนี่ยค่ะ มีประโยชน์มากมายเลย เราเอามาลดกับพืชผักของเรานะคะ จะได้ลำต้นแข็งแรงและใบเขียว งามนะคะ แตกยอดได้ดี บำรุงเอาไว้เลยค่ะ ทำง่ายมากเลยนะคะ สูตรนี้ ไม่ว่าจะเป็นพริกนะคะ จะได้ติดดอกติดลูกให้เรากินตลอดเลยค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ